วันนี้เรา จะมาประกอบรถสกูตเตอร์ไฟฟ้าเวสป้าให้ใครครับ
ใช่
ให้อลิส นี่ช่วยกันแกะครับ นี่มา
ก็อย่าตรงเนี้ย
สั่งมาจากที่ไหนครับ
ที่ Shopee
Shopee โอ้ อันนี้เป็นรถไฟฟ้าเด็กเล่นนะครับ ของน้องอลิสโดยพี่อาชิจะมาประกอบเอาตัวอย่างประกอบมาดูดิลูก ต้องทำอะไรบ้าง นี่ประกอบไงบอกเพื่อนๆดิ
มันทำแบบนี้
อ๋อ
แล้วก็ใส่
ใส่ล้อก่อนใส่บังโกน นี่ ใส่บังโกน สีชมพู มาครับ
มันจะเป็นอย่างนี้
มา นี่ใส่บังโกนหน้าเข้าไป
ยังไม่ใส่ล้ออะไรเลย
ลุกยืดลง
เหมือนมันรถขายไอติมเลยไหม
อึ๊บ นี่ วันนี้พี่อาทิตย์เขามาช่วยพ่อประกอบรถให้น้องอลิส อุ้ย
ได้ไหม ตรงหรอไม่ตรงหรอ
ดูดิครับตรงป่ะ
ไม่ตรง
ข้างบน
ขบวน
เดี๋ยว
แล้วที่นั่งมันทำยังไงอ่ะที่นั่งไปไหน แล้วเราจะนั่งตรงไหนดี
ใจเย็น stop พี่ชีอย่าเพิ่งซิ่งดิอย่าเพิ่งดิใส่แฮนด์ก่อน
จัดซิ่ง
อันนี้คือ
หัว มันของมาแทน
แฮนด์
แต่แบบ มันเปิดเพลงได้เปล่า
พี่ไปหยิบซากุไรบนโต๊ะนี้ให้พ่อครับนู่นข้างนอกครับ วันนี้ครับมาแต่งรถให้น้องอลิสครับ เพิ่งมาส่งสดๆร้อนๆ ขั้นตอนก็ไม่น่ายากเท่าไหร่
ไม่น่ายาก
วันนี้มีพี่อาชีเป็นผู้ช่วยเหรอครับ
อันนี้สวิตช์ปิดเปิดนะครับได้บอก
พี่อย่าเพิ่งขึ้นดิ
ทำไมมันล้มอ่ะ
ก็ล้มวันนี้ก็มันยังไม่เสร็จเลยลูก
ใส่รองเท้าก่อน
นี่ครับ ถึงเวลาขั้นตอนการเทสแล้วครับ ถ้าปากไม่แตกเลือดไม่ออกไม่ใช่เราครับ ไหนลองโอ้พี่ชีเทสรถน้องแล้วครับ โอ้ มาแล้ว อ๋อนี่เทสรถเหรือครับ อ๋อเป็นไงบ้างครับนิ่มไหมครับ อ๋อ
ปากไม่แตก
ปากไม่แตกนะครับ โอ้ยชอบเร่งเครื่องเหรอโอ้โหชอบเร่งเครื่อง โอ้ย เลี้ยว ชนรถแล้วครับชนแล้วครับเลี้ยวครับ เป็นไงบ้างครับ
ถ้า อะไรอ่ะ ถ้าลิ้นนั่งอ่ะปากแตกแน่
อ๋อ
พี่ชี เป็นคนโต
อ๋อ อืม